ลูกชิ้นระเบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้จะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย แล้วมันก็จะเริ่มเป็นลูกชิ้นระเบิดแล้วนี่ มันกำลังจะเริ่มระเบิดแล้วจ้ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องเห็นเนาะ มันสว่างโพดเนาะ เพราะว่า Nang Mew เปิดไฟเตา เห็นบ่พี่น้อง มันก็เริ่มอืดขึ้น อืดขึ้นแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะระเบิดจ้ะ อันนี้คือลูกชิ้นระเบิดโฮมเมดนะจ๊ะ ทำเอง เริ่มใหญ่แล้ว เห็นบ่ เริ่มจะระเบิดแล้วพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เราก็จะปล่อยให้มันระเบิดก่อน มันจะได้สมชื่อเนาะ โอ้ย จะเป็นคักเนาะพี่น้องเนาะ คักแท้วะ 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 คักแท้เนาะ คักแท้ คักแท้เนี่ย โอ้ย สวยงามพระราม 8 เลยจ้า ตอนนี้เต็มกระทะแล้วจ้ะ เบิ่งดูลูกนี่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย Nang Mew นี่จะเป็นผู้ภูมิใจหลาย ภูมิใจในฝีมือเจ้าของ ไปละค่ะ ชมเจ้าของพี่น้องเอ้ย